สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.เสรีลากไส้พรรคไม่ตรงปกสอบตกจริยธรรม เนื้อหาใจความนะครับ รองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ อาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้นะครับ ครั้งหนึ่งก็1.3 ล้าน อีกครั้งหนึ่งก็14 ล้าน เห็นบ้านเมืองยามนี้แล้วรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ ทำเวรทำกรรมเอาไว้กับประเทศคนที่ไม่ได้เลือกก็รับกรรมไปด้วย ตอนนี้ทำอะไรที่จะแก้ไขได้บ้างล่ะมีคนตาสว่างมีคนจะไม่ทนมีคนตีจากเพราะมีคนทำผิดกฎหมายเยอะมากเพราะมีคนทำผิดจริยธรรมผิดศีลธรรมเพราะการตรวจสอบจริยธรรมช้ามากเพราะพฤติกรรมไม่ตรงปก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแฉกันมากกว่านี้กระแสอาจจะตกลงมาก็ได้ คนที่กลัวว่าพรรคเขาจะแลนสไลด์ในคราวหน้าคงพอจะวางใจได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น